ในหมู่บ้านเล็กๆในชนบทมีครอบครัวหนึ่งอยู่ด้วยกันทั้งหมด6คน วิชัยคือพ่อ นภาคือแม่ ทั้งสองมีลูกด้วยกัน3คน คือป้อมเป็นพี่ชายคนโต แป๋วเป็นน้องคนกลาง และปุ๋ยเป็นน้องคนเล็ก และมีทวดสมรอยู่ด้วย1คน ในทุกๆวัน นภาจะตื่นตั้งแต่ตี 4เพื่อทำกับข้าวให้ลูกๆกินก่อนไปโรงเรียน แล้วเตรียมกับข้าวกับปลาใส่ห่อไว้ เพื่อเอาไปกินในเวลาเที่ยง ระหว่างที่ออกไปทำงานในไร่ของทุกๆวัน ส่วนวิชัยก็จะเตรียมอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ คือจอบ เสียม พร้า และของจำเป็นอย่างอื่น ส่วนทวดสมรก็จะอยู่บ้านคอยดูแลบ้าน ให้อาหารไก่ที่เลี้ยงไว้ ซึ่งมีไก่เพียง 4-5 ตัว และอยู่ดูแลเป็นเพื่อนหลานๆ หลังจากที่หลานๆกลับจากโรงเรียน หลังจากกลับมาจากโรงเรียน ป้อมซึ่งเป็นพี่ชายคนโตอายุ 12 ปี จะออกไปตักน้ำเพื่อเอามาไว้ใช้ในบ้าน ที่ลำธาร ซึ่งเดินออกไปไม่ไกลมากนักจากบ้าน โดยมีแป๋วอายุ 9 ขวบ และน้องคนเล็กคือปุ๋ยอายุ 7 ขวบไปด้วยกัน และเป็นที่ชื่นชอบของแป๋วและปุ๋ย เพราะได้เล่นน้ำในลำธารทุกๆครั้งที่ป้อมไปตักน้ำ แล้วเมื่อมาถึงบ้าน ทวดสมรก็จะพูดหยอกทุกครั้งว่า เปียกกันมาอีกแล้วเด็กสองคนนี้ เด็กๆก็หัวเราะสนุกสนาน ป้อมก็จะคอยช่วยเหลือทวดสมรดูแลน้องๆ และช่วยหุงข้าวทำกับข้าวไว้คอยพ่อวิชัย และแม่นภากลับมาจากการทำงานในไร่ในทุกๆวัน เมื่อวิชัยกับนภากลับมาถึงบ้าน ปุ๋ยซึ่งเป็นเด็กช่างพูดและขี้อ้อน ก็จะวิ่งไปกอดแม่และขอขี่หลังพ่อวิชัย ด้วยความออดอ้อนของปุ๋ย พ่อก็จะยอมทุกครั้งโดยที่ไม่บ่นปุ๋ยเลย แม้ตัวเองจะทำงานหนักมาทั้งวัน ใบหน้ากลับเต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะตลอดเวลา ทำให้ครอบครัวของวิชัยมีความสุขกันมาก วันหนึ่งทุกคนก็ใช้ชีวิตกันตามปกติ วิชัยกับนภาก็ออกไปทำงานในไร่เช่นเคย ขณะที่วิชัยกับนภากำลังกินข้าวเที่ยงกันในเถียงนา ก็มียายฟัก ซึ่งเป็นยายวัยกลางคนที่อยู่ในหมู่บ้านเดินผ่านมา วิชัยก็เลยตะโกนถามไปว่า ยายฟักไปไหนมา แล้วยายฟักก็เดินมาหาวิชัยกับนภา และบอกว่าไปเก็บผักในไร่มา ซึ่งในมือของยายฟักก็ถือมะม่วงแก้วสุก2ลูก ยายฟักจึงยื่นให้กับวิชัย มะม่วงแก้วนั้นสีเหลืองอร่ามทอง กลิ่นหอมหวานมาก วิชัยจึงอยากกินมะม่วงนั้นมาก แต่นภาซึ่งตอนนั้นกำลังตั้งท้องได้7 เดือน ก็บอกว่าฉันไม่กินนะยายฟัก เอาลูกเดียวพอให้พี่วิชัยกินเถอะ ฉันไม่ชอบกลิ่นเลย อาจจะเพราะฉันท้องคงจะแพ้กลิ่น ยายฟักก็ยื่นให้1ลูก แล้วบอกว่ายายไปก่อนนะ หลังจากกินข้าวเสร็จ วิชัยก็ปอกมะม่วงกินทันที และกินด้วยความอร็ดอร่อย เมื่อทำงานในไร่เสร็จ ตอนเย็นวิชัยกับนภาก็กลับบ้านตามปกติ พอตกดึก ทุกคนหลับกันหมดแล้ว อยู่ๆวิชัยก็ตื่นขึ้นมาแล้วลุกจากที่นอน แล้วไปจับไก่ในเล้ากิน2ตัว เมื่อกินเสร็จวิชัยก็เอาเศษซากไก่ไปทิ้งที่โคนต้นไม้ใหญ่หลังบ้าน แล้วล้างทำความสะอาดร่างกายตัวเอง แล้วกลับไปนอนต่อ ในวันรุ่งขึ้น ผู้ใหญ่บ้านได้เดินทางมาที่บ้านวิชัยแต่เช้าเพื่อมาบอกข่าวแก่วิชัย ว่าแม่ของวิชัยที่อยู่หมู่บ้านใกล้เคียงได้ล้มป่วยหนัก ขอให้วิชัยไปเยี่ยมแม่ด้วย พอได้ฟังข่าวจากผู้ใหญ่บ้าน วิชัยก็ให้นภาและลูกๆเก็บข้าวของ และเตรียมตัวออกเดินทางไปบ้านแม่ของวิชัย โดยให้ทวดสมรอยู่บ้าน แล้วให้ป้าพรข้างบ้านช่วยดูแลทวดสมรสัก 2-3 วัน การเดินทางไปไหนมาไหนสมัยนั้น จะใช้การเดินไปไม่มีพาหนะ เมื่อวิชัย นภา ป้อม แป๋ว และปุ๋ยมาถึงกลางป่า ทุกคนก็หยุดพักแรมในป่านั้น พอตกค่ำวิชัยก็ก่อไฟเพื่อไล่ยุง ป้องกันสัตว์ร้ายต่างๆเข้ามาใกล้ พอตกดึกหลังจากทุกคนหลับกันหมดแล้ว วิชัยก็ตื่นขึ้นมา แล้วปลุกให้ป้อมตื่น แล้วบอกว่าตามพ่อมานี่หน่อย เหมือนจะมีหมูป่ามาทางนี้ ไปไล่ช่วยพ่อหน่อย ป้อมก็ตามพ่อไปหลังต้นไม้ใหญ่ สักพัก วิชัยก็เดินกลับมา แล้วมาปลุกแป๋วให้ตื่น แป๋วมาช่วยพ่อไล่หมูป่าหน่อย แป๋วก็เดินตามพ่อไปหลังต้นไม้ใหญ่ ด้วยความตื่นเต้น สักพักวิชัยก็กลับมาอีกครั้งเพื่อปลุกปุ๋ย บอกว่า ปุ๋ยไปช่วยพ่อไล่หมูป่าหน่อย ตอนนี้พี่ป้อมกับพี่แป๋วกำลังไล่หมูป่าอยู่ ปุ๋ยก็เดินตามพ่อไปเหมือนกับพี่ๆ สักพักมีเสียงแว่วบอกนภาว่า
เอ็งหนีไปเร็ว ผัวเอ็งมันเป็นผี มันกินลูกแกหมดแล้ว
นภาได้ยินก็สะดุ้งตกใจ หันไปเจอตุ๊กแกตัวใหญ่อยู่ในโพรงต้นไม้ ตุ๊กแกก็บอกอีกว่า
ถ้าเอ็งไม่เชื่อ ให้ไปดูหลังต้นไม้ใหญ่โน่น จะเจอซากลูกเอ็ง
เมื่อนภาแอบเดินไปดู ก็เห็นวิชัยกำลังกินเนื้ออย่างเอร็ดอร่อย แล้วนภาก็รีบหนีออกมา ตุ๊กแกก็บอกให้มาหลบในโพรงของข้าก่อน ซึ่งโพรงนั้นมีขนาดใหญ่พอที่จะให้นภาหลบซ่อนได้ เมื่อวิชัยกลับมาก็ไม่เจอนภาแล้ว วิชัยจึงคิดว่านภาน่าจะรู้ความจริงแล้วหนีไปแล้ว วิชัยจึงวิ่งหนีหายเข้าไปในป่าลึก ส่วนนภาก็หลบซ่อนอยู่ในโพรงของตุ๊กแกจนเช้า พอตอนเช้านภาก็ออกเดินทางกลับมาที่หมู่บ้าน เพื่อให้คนช่วยเหลือต่อไป